ครับผม
โอ้ต้องบอกว่าสุดฟิตเลย
ครับ
กี่ยกเตะเป้าเนี่ย
เจ็ดแล้วครับ
เจ็ดรวมตั้งต่อยหมัดเลยด้วย
รวมทั้งต่อยหมัดเจาะยาง
ทุกอย่างเลย
ด้วยครับ
ครบทุกอย่างเลยก็ถือว่าใกล้เข้ามาถึงแล้ว
ครับ
คู่เอก
ครับผม
วัน Lumpinee
ครับ
มีคนวงเล็บเลยใครน็อกใคร
ก็ถ้าเรา ไม่เขาก็เราครับ
อ่ามันเป็นไม่ได้หมดนะ
ครับผม
นวมเล็กด้วยครั้งก่อนเนี่ยเป็นบทเรียนเหมือนกันวันนั้นโดนกอดแต่ว่าเหมือนว่าฟื้นจากนรกมาได้
ครับ ครับผม
วันนั้นอาชีพสามแสนห้า
ครับได้โบนัสสามแสน
โบนัสไปไหนแล้วนั้นโบนัส
ก็ ซื้อสร้อยซื้อของไว้ให้ลูกครับเก็บ
อ่าก็ ก็เก็บไว้ก่อนนะ
ครับผม
รอบนี้น้ำหนักเท่าไหร่น้อง
ร้อยสามสิบห้าครับ
น้ำหนักชอบเลย ก็ตอนนี้ร้อยสามห้าน่าจะยืนพื้นแล้ว
ยืนพื้นครับ
เอาจริงอ่ะเวทจริงๆถึงไหมร้อยสามห้า
ก็ไม่น่าจะถึง
ไม่น่าถึงแต่ว่าตอนนี้ก็ปล่อยขึ้นมาแล้ว
ครับ
กี่ไฟต์ได้ต่อยร้อยสามห้าเนี่ย
โอ้นานแล้วครับต่อย
ต่อยนานแล้วนะแต่ว่า
ต่อยเวท
ต่ำต่ำกว่านี้ก็ได้
ได้ครับ
แต่ตอนนี้นี่น่าจะยืนพื้นสามยก
ครับผม
ร้อยสามห้า
ครับ
ฝากอะไรถึงเพชรสุขุมวิทหน่อย
ก็ ฝากถึงครับครับ ก็ข้างบนเวทีซัดกันเลยครับ เต็มที่ครับข้างบนเวทีเต็มที่เลยครับ ก็ฝากถึง
ข้างล่างพี่น้องเหมือนเดิม
ถ้า ไม่คุณก็ผมนะครับ
ครับ
ครับผม
แต่ข้างล่างพี่น้องกันเหมือนเดิม
ครับผม
สนิทรู้จักกันไหมคู่นี้
ก็รู้จักครับ
รู้จักในฐานะนักมวยเพื่อนนักมวย
ครับผม
ไม่เคยเจอเขา
ไม่เคยครับ
แต่เคยเจอเพื่อนร่วมค่ายเขาเจอมากี่คนแล้วที่ค่ายนั้นอ่ะ
ครับผม ก็เจอกันเบิกบานครับแล้วก็
อ่า นี่ครับ ฝากแฟนคลับเพชรบูรณ์แล้วก็ค่ายมวยสมหมายหน่อยน้อง
ก็ แฟนคลับทั่วประเทศแล้วก็แฟนคลับเพชรบูรณ์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็แฟนคลับ สอสมัยครับเป็นกำลังใจให้สอสมัยตลอดไปครับขอบคุณครับ
คิดว่าไฟนี้นี่จะหวาดเสียวเหมือนกันก่อนไหมหรือว่าจะเป็น ขอขอนับก่อนบ้าง
ก็ต้อง ก็ต้องขอก่อนครับ
อ่า
ดูไฟนี้
เดี๋ยวร่างกายดีเหลือเกินครับปล่อยปล่อยกิโล
หกสิบสามครึ่งครับ
อ่าอาทิตย์หน้าก็เข้าโรงแรมนะ ก็เป็นโค้งสุดท้ายแหละเร่งเต็มที่ หยุดวันไหนบ้างเนี่ยซ้อมเนี่ย
ก็หยุดไปอาทิตย์นึงครับ
วันเดียวก็ซ้อมหกวันเต็มเลย โอเคน้องขอบคุณมากครับ
มวยพักยก หนึ่งหนึ่งแปด rate ราคาดีที่สุดในตอนนี้ ออกตัวได้ทุกยก มีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกสิ้นเดือน ระบบ auto เล่นง่าย add ไลน์ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด